ขวบปีแรกของคาสตานเย่กับเลสเตอร์ซิตี้ 3 กันยายน 2020 เลสเตอร์ซิตี้เซ็นสัญญาคว้าตัวทิโมธี คาสตานเย่ วิงแบ็กดีกรีทีมชาติเบลเยียมมาจากอตาลันตา ทีมแกร่งแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีด้วยสัญญา 5 ปี เมื่อเวลาผ่านไปครบปี คาสตานเย่ฝากความทรงจำดีๆไว้มากมายในสีเสื้อของเลสเตอร์ เราจะพาทุกท่านไปรำลึกความหลังนี้กัน เปิดตัวเหมือนฝัน ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมเปิดตัวเกมแรกอย่างสวยงาม เมื่อทำประตูได้ตั้งแต่นัดแรกด้วยการโหม่งใส่เวสต์บรอมวิชอัลเบียน จนทำให้ทีมบุกไปถล่ม 3-0 เกมแรกในบ้าน เกมแรกใน King Power Stadium ของกองหลังวัย 25 ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เมื่อคาสตานเย่จ่ายแอสซิสต์ให้กับฮาร์เวย์บาร์นยิงตีเสมอเบิร์นสลีย์ 1-1 ก่อนจบเกมเลสเตอร์จะเอาชนะเบิร์นสลีย์ไปได้ 4-2 น่าเสียดายเรื่องเดียวที่ในขณะนั้นแฟนบอลยังไม่สามารถเข้าชมเกมในสนามได้เนื่องจากโควิด -19 ถล่มเต็งแชมป์ หนึ่งในเกมแห่งความทรงจำของเลสเตอร์เมื่อซีซั่นก่อนก็คือเกมที่พวกเขาบุกไปตบแมนซิตี้ถึงเอติฮัดสเตเดียม 5-2 ซึ่งวันนั้นคาสตันเย่ลงสนามครบ 90 นาที หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของเจ้าตัวก็คือ จังหวะที่จ่ายให้กับเจมี่วาร์ดี้ยิงไขว้ด้วยหลังเท้าเข้าประตูไปช่วยให้จิ้งจอกสยามแซงนำ 2-1 ลงเล่นเกมยุโรป เกมเดียวในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูโรปาลีกที่คาสตันเย่ได้ลงเล่นคือเกมที่เลสเตอร์พบกับซอย่าในบ้าน โดยวันนั้นเจ้าบ้านเปิดรังเอาชนะทีมเยือนจากยูเครน 3-0 วิงแบ็กจอมรุยได้ลงเล่นไป 82 นาที ก่อนเจมส์จัสตินจะลงสนามมาแทน ซึ่งหลังจากนั้นคาสตันเย่ก็ไม่ได้เล่นเกมอื่นในรอบแรกอีกเนื่องจากปัญหาบาดเจ็บ ก่อนกลับมาลงสนามอีกครั้งในรอบน็อกเอาท์ แชมป์ FA คัพ ทุกคนรู้ดีว่า 15 พฤษภาคม 2021 คือหนึ่งในวันประวัติศาสตร์ที่สุดของสโมสร นั่นคือวันที่เลสเตอร์คว้าแชมป์ FA คัพได้เป็นครั้งแรกในรอบ 137 ปี เกมนั้นคาสตันเย่มีส่วนสำคัญในการทำให้ฝันของจิ้งจอกสยามเป็นจริง หลังลงเล่นตั้งแต่นาทีแรก จนทำให้สุดท้ายเลสเตอร์ชนะเชลซี 1-0 พร้อมคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ ยูโร 2020 ด้วยผลงานตลอดปีทำให้คาสตันเย่เป็นหนึ่งใน 26 ขุนพลเบลเยียมชุดลุยยูโร แต่น่าเสียดาย ตัวเขาได้รับบาดเจ็บหนักตั้งแต่เกมแรกจนต้องถอนตัวจากทีมทันที อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้คาสตันเย่กลับมาฟิตลงสนามได้แล้ว โดยนัดล่าสุดแบ็กตัวเก่งลงเป็นตัวสำรองแทนที่ริคาโด เปเรราที่เจ็บตั้งแต่ต้นเกม ก่อนช่วยให้ทีมชนะนอริชซิตี้ 2-1 ชาก้าโชยุนซูลงเล่นให้กับทีมชาติตุรกีเป็นนัดที่ 39 พาทีมไก่งวง บุกเอาชนะยิบรอลตาร์ 3-0 ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม G ได้ประตูจากฮาริน โดวิโซกู นาทีที่ 54 ฮาซาน ซันฮาโนกลู นาทีที่ 65 และเคนาน คารามาน นาทีที่ 83 ตุรกีมี 11 คะแนนจาก 5 นัดนำเป็นจ่าฝูง โดยมีฮอลแลนด์ตามมาเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มที่ 10 คะแนนเท่ากับนอร์เวย์ แคสเปอร์ ชไมเคิลลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติเดนมาร์กเป็นนัดที่ 73 ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม F ช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีต โดยเดนมาร์กบุกไปชนะหมู่เกาะเฟโร 1-0 จากประตูชัยของโยนาสวินนาทีที่ 85 ชัยชนะนัดนี้ทำให้เดนมาร์กชนะรวดเป็นนัดที่ 5 ในรอบคัดเลือก มี 15 คะแนน ทิ้งอันดับ 2 อิสราเอลถึง 5 คะแนน และจาก 5 นัดที่ผ่านมาเดนมาร์กยิงได้ 17 และยังไม่เสียประตู โจนาธาน มอร์แกนผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงเผยลูกทีมโชคร้ายที่ไม่มีแต้มกลับบ้าน หลังพ่ายกับแอสตันวิลล่า 1-2 ในเกม FA Women's Super League โดยเสีย 2 ประตูในช่วง 2 นาที จิ้งจอกสาวขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากนาตาชาฟลินต์ก่อนเสีย 2 ประตูใน 2 นาทีจากฟรีคิกของซาร่าเมลิงและเรมี่อัลเลน อดีตกัปตันเลสเตอร์ที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับวิลล่าในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าเราทำได้ดีในเกมนี้ แต่เราโชคร้ายอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับใครก็ตามที่ได้ดูเกมเราครองเกมได้เป็นส่วนใหญ่ นอกจากการครองบอลเราก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม การผิดพลาดหน้าประตูนิดหน่อย นั่นคือเรื่องน่าผิดหวัง แต่อย่างที่คุณเห็น 2 ประตูที่เสียไปมันเป็น 60 วินาทีที่บ้ามาก เราควรที่จะรักษาเกมของตัวเองให้ดีกว่าที่เราทำในตอนนั้น มันอาจเป็น1-1 มันควรเป็นการเสมอมากกว่าแพ้ หรือเราน่าจะได้อะไรบางอย่างในช่วงท้าย แต่อย่างที่บอกลูกทีมของผมได้ทุ่มเททุกอย่างออกไปในสนามแล้ว นั่นคือสิ่งที่คุณขอได้ แต่เราผิดหวังที่แพ้ในเกมนี้ มอร์แกนกล่าวทิ้งท้าย